ไทยแล้วก็เมียนมาค่ะประชุมเสริมความร่วมมือทางด้านความมั่นคงโดยเฉพาะ2ประเด็นหลักนะคะเร่งแก้ปัญหาสารพิษปนเปื้อนในแม่น้ำกกและแม่น้ำสายและปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ พลโทกิติพงษ์แจ่มสุวรรณแม่ทัพภาคที่ 3 เป็นประธานฝ่ายไทยและพลโทยุนวินสวยผู้บัญชาการสำนักปฏิบัติการพิเศษที่ 4 เป็นประธานฝ่ายเมียนมาร่วมประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยเมียนมาหรือว่า RBC ครั้งที่ 37 พร้อมกับผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งไทยและก็เมียนมาเข้าร่วมเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจและความร่วมมือด้านความมั่นคงตามแนวชายแดนของทั้งสองประเทศ โดยฝ่ายไทยค่ะก็ได้เสนอเรื่องปัญหาสารปนเปื้อนในแม่น้ำกกและแม่น้ำสายซึ่งไหลผ่านพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และเชียงราย ที่เกิดจากการทำเหมืองแร่ของคนกลุ่มน้อยที่อยู่ในพื้นที่แนวชายแดนและมีการปล่อยน้ำเสียที่ปนเปื้อนโลหะหนักทั้งสารหนูและสารตะกั่วที่อาจส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศและสุขภาพของประชาชนทั้งสองฝั่งในเบื้องต้นค่ะฝ่ายไทยก็ได้ขอให้ฝ่ายเมียนมาไปเจรจากับผู้ที่ได้รับสัมปทานในการทำเหมืองแร่ซึ่งเป็นชาวต่างชาติให้มีการบำบัดสิ่งปนเปื้อนก่อนที่จะปล่อยลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติและฝ่ายไทยค่ะก็พร้อมที่จะสนับสนุนนักวิชาการที่จะเข้าไปให้ความรู้เรื่องการบำบัดน้ำรวมทั้งขอให้ฝ่ายเมียนมาใช้เกณฑ์มาตรฐานในการวัดคุณภาพน้ำเพื่อให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน
การแก้ไขปัญหา สารปนเปื้อนในแม่น้ำกกที่ไหลผ่านจังหวัด เชียงรายครับนะ ก็ตรงนี้ในขั้นต้น ก็จะเป็นการ ขอให้เขา ไปเจรจานะครับกับผู้ที่ได้รับสัมปทานในการทำเหมืองแร่ อยากให้เขา ได้ทำการบำบัดนะครับสิ่งปนเปื้อนอะไรต่างๆนะครับก่อนที่จะระบายน้ำลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติอย่างน้อยๆก็ เป็นการเริ่มต้นที่ดีในการที่จะแก้ไขปัญหาในเท่าที่ทางคณะกรรมการของ RBC เราจะทำได้นะครับ เราก็จะเสนอในเรื่องของกรณีที่เขาต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของนักวิชาการหรือนักวิทยาศาสตร์อะไรที่จะเข้าไปช่วยในการดำเนินการเรื่องเกี่ยวกับให้ความรู้เรื่องการบำบัด แล้วก็เรื่องของการที่จะ ขอให้เขาช่วยกันตรวจสอบนะครับว่าสิ่งปนเปื้อนอะไรต่างๆเนี่ยมันเกณฑ์มาตรฐานในการวัดเนี่ยมันไม่เท่ากันเราก็จะขอให้เขาใช้เกณฑ์มาตรฐานขององค์การอนามัยโลกนะครับมาเป็นเกณฑ์ที่เป็นมาตรวัดมาตรฐานนะครับ
ขณะที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็ได้เปิดเผยค่ะว่าในระหว่างที่รอการเจรจาของทั้งสองประเทศค่ะทางจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการตั้งจุดตรวจคุณภาพน้ำในพื้นที่อำเภอแม่อายโดยให้ประชาชนนะคะสามารถนำน้ำที่ใช้มาตรวจได้ตลอดค่ะเพื่อความสบายใจพร้อมกับให้สำรวจแหล่งน้ำที่สามารถจะขยายได้เพื่อเสนอ สร้างแหล่งน้ำเพิ่มเติมระหว่างที่ไม่สามารถใช้แม่น้ำกกได้ค่ะ
สิ่งที่ได้ปฏิบัติควบคู่ไปกับการเจรจาในระหว่างประเทศในกรณีของแม่น้ำกก ซึ่งไหลผ่านจากเมียนมาเข้าประเทศไทยจุดแรกที่อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ก่อนจะไหลต่อไปสู่จังหวัดเชียงรายนะครับ เราก็ได้หนึ่งเลยก็ต้องดูว่า ตรวจเช็คคุณภาพน้ำอันนี้ทุกคนอยากรู้ตกลงน้ำมันเกินไม่เกินก็มีการตรวจเช็คอยู่ ตั้งจุดตรวจที่นั่นเลยแล้วก็เปิดนอกจากเจ้าหน้าที่กรมมลพิษจะตรวจสอบเองแล้วเนี่ย ก็ยังให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนำน้ำที่ตัวเองใช้ เอามาตรวจได้ตลอดเวลานะครับแต่ว่าในระยะที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่ง น้ำดื่มไม่ดื่มแน่นอนนะครับผมได้ส่งรถผลิตน้ำดื่มเนี่ยเข้าไปบริการตั้งแต่วันแรก ที่มีประเด็นนี้ก็ ยังให้บริการจนทุกวันนี้แล้วก็จะให้บริการต่อไปอันนี้คือส่วนเสริมเพิ่มเข้ามา แล้วก็ประปาสองฝั่งแม่น้ำกกเนี่ย ในเขตอำเภอแม่อาย สองตำบลเนี่ย ไม่มี ประปาใด ใช้น้ำดิบจากแม่น้ำกกเลยนะครับอันนี้อยากให้สบายใจนะครับหาแหล่งน้ำอื่น แล้วก็ การใช้น้ำริมแม่น้ำกก วันนี้เฉพาะ การเกษตรเท่านั้นซึ่งทางเจ้าหน้าที่ของมลพิษและก็กระทรวงเกษตรเนี่ย ก็ ให้คำตอบว่ามันไม่ได้อยู่ในระดับที่เป็นอันตรายต่อพืชผลเพราะพืชผลเนี่ย ถ้าระดับสารปนเปื้อน แต่ระดับอันตรายเขาเนี่ยเขารากเน่าแล้วตายทันทีอันนี้เป็นจุดสังเกตนะ
นอกจากนี้ค่ะในที่ประชุมยังได้พูดถึงประเด็นปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติที่ถือเป็นภัยคุกคามรูปแบบใหม่ในโลกไซเบอร์ซึ่งต้องการความร่วมมือที่ใกล้ชิดระหว่างหน่วยงานด้านความมั่นคงของไทยและเมียนมาในการสกัดกั้นและปราบปรามอย่างจริงจัง
ปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตอนนี้ก็ยังคงมี การเคลื่อนไหวหรือความพยายามที่จะ เข้าไป ลักลอบมันเข้าไปดำเนินการอยู่อย่างต่อเนื่องซึ่งตอนนี้เราก็ต้องขอความร่วมมือให้เขา ช่วยดำเนินการปราบปรามนะครับให้อย่างต่อเนื่องแล้วก็จนกว่าที่กระบวนการการหลอกลวงตรงนี้มันจะได้หมดไปจากบริเวณแนวชายแดนครับก็มันยังมีปัญหาอยู่นิดนึงก็คือในส่วนของบางกลุ่มจีนเทาที่ว่าเขาเหมือนเขาลงทุนไปอะไรเงี้ยก็ยัง มีลักษณะของการดำเนินการอยู่แต่ว่าลดน้อยถอยลงไปเยอะนะครับเนื่องจากว่า คงจะได้รับการกดดันจากหลายๆฝ่ายด้วยทางรวมทั้งประเทศจีนด้วยนะ ก็ตอนนี้ทางฝ่ายของเมียนมาเขาก็รับทราบส่วนหนึ่งก็เขาก็พยายามที่จะ ให้การร่วมมือเราเต็มที่นะแต่ว่าอย่างที่บอกอ่ะมันเป็นพื้นที่อิทธิพลของชนกลุ่มน้อยซึ่ง ก็ต้องให้เขาไปคุยกับชนกลุ่มน้อยที่เขาสามารถที่คุยได้นะเพราะว่ามันอยู่ในประเทศเขา เราก็พยายามที่จะสื่อสารด้วยว่า มันไม่เป็นผลดีกับเขานะ เพราะว่านานาชาติเขาก็จะมองว่าเอ๊ะถ้ามันมีขบวนการหลอกลวงอย่างนี้อยู่เนี่ยเขาก็จะถูกนานาชาติเนี่ยเหมือนกับประณามแล้วก็ เขาเรียกบอยคอตหรือไม่ให้ความร่วมมืออะไรต่างๆนะ